ข้อ 112 นะคะ เขาบอกว่า the danger associated with nuclear power station are the accidental release of radioactivities. เขาบอกว่าความรุนแรง ความอันตรายเนี่ย ที่เกี่ยวข้อง associated with นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ nuclear power station คือสถานีพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย are the accidental release of radioactivity คือความอันตรายที่เกี่ยวเนื่องจากสถานีพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย มันก็คืออะไรก็คือการปลดปล่อยกัมมันตภาพรังสีอย่างไม่ตั้งใจค่ะ น้องคำว่า accident น้องรู้ใช่ไหมคะว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นคำว่า accidental แปลว่าโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ Accidental นี่เป็น adjective นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ถูกเลย เพราะ accidental เนี่ยมันขยาย release of radioactivity ค่ะ ก็คือ release of radioactivity นี่เป็น noun ค่ะ ก็คือการปล่อยกัมมันตภาพรังสีค่ะ ดังนั้นเราใช้ adjective ขยาย noun ก็คือการปล่อยอะไรล่ะ การปล่อยโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ใช้รูป adjective ขยาย noun ไม่ผิดอะไร เพราะฉะนั้นข้อ 4 ถูกไปอย่างแรกเลย The danger ก็คือความอันตรายเป็น noun อยู่แล้ว ข้อนี้ก็ไม่ผิดอะไรค่ะ บางคนอาจจะพอเจอคำ danger น้องอาจจะ เอ้ย มัน dangerous หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ danger เป็นรูป noun ฉะนั้นถูกแล้ว ข้อ associated with การใช้ with กว่าว่าที่เกี่ยวเนื่องกับเกี่ยวข้องกับนะคะ associated with ไม่ผิดอะไรค่ะ ข้อเดียวที่ผิดก็คือข้อ 3 ซึ่งผิดง่ายมากๆ น้องอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมเรามองไม่เห็นกัน เห็นไหมเอ่ยเวลาพี่บอกว่าเมียเนี่ย และพี่จะให้น้องแบบวงขีดประโยคใช่ไหมคะว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็น verb ประธานของข้อนี้ก็คือ the danger ค่ะ แล้ว verb ของข้อนี้ก็คือ are ค่ะ อันนี้เป็น subject นะคะ the danger เป็น subject the danger เป็น subject are เป็น verb แล้ว the danger เป็น verb พหูพจน์หรือเอกพจน์คะ the danger ความอันตรายเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นเราจะใช้ are ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ค่ะ เราต้องแก้เป็น is ค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าข้อนี้ผิดง่ายมาก เพราะน้องก็รู้อยู่ น้องทุกคนรู้เลยว่า are เนี่ยใช้กับพหูพจน์ is ใช้กับเอกพจน์ แล้วถ้าน้องรู้ว่า danger อ่ะเป็น ถ้าน้องรู้ว่า danger เป็นประธานเนี่ย น้องจะรู้ทันทีว่า เฮ้ย มันใช้ are ไม่ได้ดิ เพราะประธานมันเป็นเอกพจน์อะเราก็ต้องใช้ is ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าน้องบางคนอาจจะไม่รู้เพราะเนื่องจากไอตัวประธานมันซับซ้อนมาก มันมีการขยายประธาน บางคนอาจจะเห็นเป็น nuclear power station เอ้ย อันนี้เป็นประธานเปล่านะ เห็นว่า stations มี s ด้วย เอ้ย เป็นพหูพจน์ดังนั้นใช้ are ไม่ผิด ซึ่งไม่ใช่นะคะ เราต้องหาเวลาเจอประโยค หาก่อนว่า เฮ้ย อันไหนคือประธาน อันไหนคือ verb ไม่ใช่อันที่อยู่ใกล้ verb ที่สุดจะเป็นของ verb ตัวนั้นนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ดู มันเป็นอันที่ผิดเล็กเล็กมาก ถ้าน้องผิดน้องพี่ว่ารู้สึกว่าจะรู้สึกเสียดายแทนนะคะ